โอ้โห ไม่อยากไปเลยสักนิด
เมียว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 
นี่ไม่คิดจะฟังกันใช่ไหม
ฟังสิแต่ห้ามข้ามเขตเส้นนี้เด็ดขาดนะเอาว่ามา
เหมือนไม่อยากฟังเลยนะลูกพี่
จริงๆช่วงนี้น่ะพวกแมวจรจัดที่อยู่แถวๆนี้น่ะถูกมนุษย์ทำร้ายเอาน่ะสิ
สองตัวนี้ก็เลยมาหาเรานี่ล่ะ
เอ๋
มนุษย์คนนั้นใช้อุบายแยบยลจับแมวจรจัดแล้วก็เอาไปผู้ยี่ผู้ยำจนหนำใจ แมวผู้โชคร้ายที่ถูกจับก็ตามไปรอบปราสาทกันไปหมด ใช่ไหมล่ะทั้งคู่
มนุษย์น่ากลัว
จะโหดร้ายไปหน่อยแล้ว แย่ละเอ้ย เผลอไปอะ
ใช่แล้วครับโหดร้ายสุดๆเลยครับได้โปรดช่วยด้วยนะครับลูกพี
ลูก่พี่
เฮ้ย
ลูกพี
เออเอออ่อกไปนะ
ว่ายังไงครับจะช่วยใช่ไหม
ขึ้นมาบนตัวฉันแบบนี้ฉันตายแน่
นี่นายยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
นี่คุณแม่คะ สินค้าที่ลดวันนี้ก็เออฮะ ฮะ
โทษทีนะแต่อย่าปัญหามาให้ฉันมากกว่านี้ได้ไหม
พี่จุนเป อ๋อ พี่ลึกคน เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ขอโทษนะครับ ผมคนที่มาเมื่อวานนะครับ ไม่อยู่เหรอ ใช่แล้วถึงเราจะไม่ทำตามที่พวกนั้นบอก แต่มันต้องมีวิธีอื่นที่จะแก้คำสาปอยู่บ้างแหละ
มีเสียงดัง
เออเออขอโทษด้วยครับ อ๋อ
<laughs> ขอแบบด่วนจีเลยนะคะ
อืม
จริงๆเลยเพราะพ่อไปทำงานไกลบ้านก็เลยจิกหัวใช้เอาใช้เอานะผู้หญิงบ้านเราเนี่ย
เนื้อเนี่ยต้องดิบๆแล้วถึงจะดีเนาะ ความสดเทียบกันไม่ได้เลย อะ
ฮะมิซุโนะ
คาสกะคุงมีอะไรเหรอ ซื้อของซะเยอะแยะเลย
เออคือเออ
ฮะ
โทษทีนะตอนเธอช่วยถือจนได้อะ
ไม่หรอกแต่มันหนักจริงๆนะให้ฉันช่วยถืออีกถุงหนึ่งดีมะ
ไม่ละไม่อยากรบกวนเธอขนาดนั้นน่ะ
เท่จังเลยนะสมแล้วที่เป็นลูกผู้ชาย
เออ เออพ่อครับไอ้ลูกชายจะพยายามต่อไปครับ ฮะ ว่าแต่ เช่าเรื่องอะไรมาเหรอ
เอ๊ะเนี่ยเหรอ อืมนี่คืออืม
เอ น่าน่ารัก คงเป็นหนังรักไม่ก็เกี่ยวกับสัตว์ละมั้ง
<laughs> อาจจะน่าอายอยู่สักหน่อยแต่ฉันชอบแนวนี้นะ ซีรีส์นี่ไง
หนังยากุซ่า
อืม ฉันชอบจิตวิญญาณลูกผู้ชายที่สุดเลยล่ะโดยเฉพาะภาคสิบเนี่ยถูกใจสุดๆเลย
เอ๊ะเฮ้
ดาวนะนะถูกแทงเพราะเอาตัวเข้าไปกันเจ้าสาวล่ะเดี๋ยวเป็นลูกผู้ชายสุดๆเลยนะ
เอา
ฉันน่ะอยากเจอคนแบบนั้นบ้างจังเลยนะ
โอ้ ยิ้มสวยชะมัดเลยถ้าคนอื่นมองจะคิดว่าเราสองคนปะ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 เป็นคู่รักออกมาซื้อของกันหรือเปล่านะ
ให้ตายสิโดนมารยาหญิงหลอกเข้าไปแล้วละมั้งน่ะ
หวานจ่อยเลยล่ะครับ
นอกจากเรื่องนี้นะ
อ๋อนี่ถูกแก
ก็ยังมีอีกสองสามเรื่องที่ฉันชอบล่ะ
ลูกพี่ผู้หญิงกลิ่นหมาหึงนั่นมีดีตรงไหน
ไม่ทำความดีให้ท่านเทพแมวแล้วหรือไง ถ้าโดนลงทันน่ะไม่รู้ด้วยนะ
ว่าไงนะอ๋ออ๋อ
เฮ้ยดูตามาตาเรือซะบ้างเซ่
ขอขอโทษนะคะ
แบบนี้แค่ขอโทษมันไม่จบลงนะ
ไอ้คนนั้นมันเออ
ทามะอยู่เงียบๆสักแป๊บเถอะลูกผู้ชายยังต้องปกป้องหญิงที่ตนรักเราเนี่ยจะเข้าไปยุ่งไม่ได้นะ
สวยแล้วทำไงดีเนี่ย
เออคือว่าเออต้องขอโทษจริงๆค่ะจะจ่ายค่าซัก
อ้าวนี่ฉันต้องไปธุระสำคัญนะไม่มีเวลานะจะบอกให้
อ๋อเออมิซุโนะ นายน่ะพอสักทีได้ไหม เขาก็ขอโทษไปแล้วนี่นะ
เฮ้ย
พูดออกไปซะแล้ว โดนค่าถ่วงอ้าวแง่ๆเลย
เออ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ
เอ๋
เออคือว่าค่าซักรีด
ไม่เป็นไรจริงๆครับ
ขอขอโทษนะคะ
ผมผิดเองครับช่วยลืมผมไปด้วยเถอะนะครับ
โอ
อ๋อเดี๋ยวสิทามะ
้
เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
ขอโทษนะโคสกะคุง
เออ
ที่ทำให้เธอลำบากนะ
โอ้ไม่หรอกไม่ได้ลำบากเลยอ่ะ
แต่ว่าขอบคุณจริงๆนะ ฉันว่าเธอน่ะเท่มากเลย
มิซุโนะ
เหมือนดอนเปียบเลยเท่มากเลยล่ะ
ดอนเหรอ
เท่มากเท่เท
เออว่าแต่ว่าเหมือนเค่ยเห็นหน้าลุงคนเมื่อกี้นี้ที่ไหนนะ
เอ้ย ไม่ไหวแต่งตัวแบบนี้ชุดมันพาไปจริงๆ คงต้องปิดผนึกชุดนี้ไว้ซะแล้ว
งี่เง่าจริงๆแบบนี้เองเหรอ
เจ้านายบ้าที่สุดเลย
อ้าวพวกเธอเองเหรอ
ช่วยเราด้วยมนุษย์น่ากลัวมันมาอีกแล้วล่ะ
เหรอ
อ๋อ
อ๋อขอบใจมากนะแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่เป็นไรให้ฉันตามไปด้วยนะ ฉันมีธุระแถวนั้นพอดีเลยล่ะ
เอ๊ะธุระเหรอ
อะ
เอ้ย มีอะไรเหรอจู่ๆก็
คือว่าโคสกะคุงคือว่านะ
เอ๊ะ
คือสกาคุงคือว่านะ ถึงจะน่าอายไปหน่อยแต่จริงๆแล้วฉัน
อย่าเดี๋ยว
อ้า ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เกลียดนะไม่ได้เกลียดเลยสักนิดแต่ฉันยังไม่ได้เตรียมใจเลยอะ
เหมียว
เหมียวเหรอ
นี่แน่นี่แน่เจ้าเหมียวน้อยอาหารแสนอร่อยไงจ๊ะ อันนี้จ้า อัพปั๊บ นี่แน่จับได้แล้ว
เอ้ยปล่อยนะเหม็นกลิ่นหมา
ไอ้ ไม่ต้องอายไปนะ
ปล่อยปล่อย
นะจ๊ะ ฉันจะเอ็นดูเธอเยอะๆเลยว้า
อย่า อย่าบอกนะ
ว
ว่า
ว้าว คาสกะคุงอยากอุ้มไหมน่ารักมากเลยล่ะ
อย่าไม่ไม่เอาครับผม
เหรอฉันน่ะชอบแมวมากเลยแต่พ่อแม่ฉันชอบแต่หมา ที่บ้านเลี้ยงคุณตู่ไว้เยอะก็เลยเลี้ยงแมวไม่ได้ฉันก็เลยเอาอาหารมาให้แมวจรจัดพวกนี้น่ะแล้วพวกมันก็ให้ฉันกอดตอบแทนด้วยล่ะ
เออ
แผนการแยบยนต์กลายเป็นโรคประสาท
แต่เออตรงกับคำให้การเป๊ะอ๋ออ๋อถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า
ใช่แล้วนั่นคือศัตรูคู่แค้นของพวกเราที่ออกอาละวาดแถวนี้ยังไงล่ะ
เนียมซัด
จริงๆเลยนะเห็นมีกลิ่นหมาติดตัวอยู่แต่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแม่หนูคนนี้
ช่วยไปห้ามทีเถอะครับหยุดทารุณกันได้แล้วอย่าหัวคิดเรื่อยแบบเนี้ย
จะไปทำได้ไงเล่าไอ้พวกแมวผี
คุณปู่จะกลายเป็นโรคประสาทแล้วล่ะ
เยอะเอ้ย
ช่วยด้วยเหม็นกลิ่นหมาจะตายอยู่แล้วช่วยด้วยเฮ้
โคสกะคุงมีอะไรเหรอ แมวพวกนั้นล่ะ
มิซุโนะ
ย
จะ เฮ้ย สวยแล้วพวกตัวก่อภูมิแพ้กำลังเข้าโซนอันตรายเอ้ยเป็นแบบนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้ เออคือว่า ขอพูดอะไรหน่อยอย่าโกรธกันเลยนะ
เอ๊ะ
คือว่าแมวน่ะ จะเอ็นดูมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแบบนั้นก็ออกจะเกินไปอยู่นะ ดูสิเจ้านั่นทำหน้าเหมือนไม่ชอบอยู่แน่
อย่างนั้นเหรอ
อย่านะปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะ
ออกจะกระดิกหางดีใจขนาดนี้แท้ๆ
แมวมันไม่เหมือนหมานะมิซุโนะแต่ฉันอิจฉาแกชะมัดเลยเจ้าแมวเอ้ย
รีบรีบพูดไปซะสิเจ้าเด็กไม่ได้เรื่อง
เฮ้ยสายตาของพวกแมวกำลังทิ่มแทงเราแต่ว่า
ก็ฉันนึกว่ามันเหมือนกับคุณตู่มนี่นา
ไม่ได้มีเจตนาร้ายสินะมิซุโนะแต่ว่าฉัน
ลูกพี่พูดออกไปเลยสิ
ช่วยปู่ด้วยช่วยปู่ด้วย
สถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี่มันอะไร เออคือคือว่าเออฉันขอพูดอะไรหน่อยอย่าโกรธกันเลยนะ
อืม
คือเออเออคือจริงๆแล้วฉันอยากจะบอกว่าคือว่า
หามาจัดการเลย
ครับ
เรื่องของเรื่องก็คือ แบบ อย่าแตะนะไฟ เออเออไม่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 ใช่ คือเออคือเมื่อกี้ พูดกับแมว
ขอโทษนะคะจะไม่ทำอีกแล้ว
อ๋อ
อืมจะทำก็ทำได้นี่นาค่อยสมเป็นลูกผู้ชายหน่อย
นะแต่ถ้าทางจะเสียอย่างอื่นไปแทนนะ
โอ้ยรับไม่ได้
ลูกพี่ลืมของครับลูกพี่ไม่ได้หยิบของไปครับ
อ้าวเท่านี้ก็หมดปัญหาแล้วล่ะ
ไปยุ่งกับแมวแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ซวยสุดๆเมื่อวานเป็นวันที่ซวยที่สุดในชีวิต นี่ถ้าเกิดมิสุโนะเขา หลบหน้าเราขึ้นมาจะทำยังไงดี
อะโคสกะคุง คือว่าเรื่องเมื่อวานขอโทษนะ
เออ
ฉันนี่ชอบทำอะไรเกินไปอยู่เรื่อยเลย
เออเออเออไม่หรอกฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ
ไม่หรอก จากนี้ไปฉันจะระวังนะ ว่าแต่ว่า
เอ๊ะ
แมวที่ใส่ผ้าพันคอแดงที่อยู่กับโคสกะคุงเมื่อวานนี้นะ
อ๋อแมวที่บ้านฉันเองแหละ
ว้าวจริงๆด้วยนี่ขอฉันไปหามันบ้างได้ไหม
เออเออ
ฉันอยากให้เธอสอนเรื่องแมวให้อีกนะจ๊ะ
เออเออ ถึงจะเกิดเรื่องมากมายแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยดี จากนี้ชีวิตของเราก็จะคืนสู่ปกติสุข
แล้วเจอกัน
เออ ปกตินี่สุขที่สุดจริงๆ
อ๋อกำลังกลับบ้านเหรอครับลูกพี่
เจ๊เอ๋ย เอ๊ะ ประหลาดจังแฮะยังได้ยินอยู่เลยอ่ะ
นี่นายคงไม่ได้คิดว่าคำสาปจะหายไปเพราะเรื่องแค่นั้นหรอกนะ
อ้าว เออไม่ใช่เหรอ
แหมไม่เอาน่าลูกพี่ผมพูดชัดเจนนะว่าหนึ่งร้อยตำนานแมว
เดเดเดแปลว่ามีอีกเก้าสิบเก้าครั้งงั้นเหรอ
ถ้าไม่ทำก็จะกลายเป็นแมวนะจากนี้ขอให้จริงจังกับการช่วยแมวที่เหลือด้วยล่ะ
โอ้โน วันคืนอันแสนสวยได้เริ่มต้นขึ้นซะแล้ว
夏の風きらめく街に逃げ水追いかけるあなたの姿、深呼吸して追いかけるけど小さく消えてゆく背中にそっとつぶやいた。眠れない夜に目を閉じて思い描く未来には二人の笑顔それ以外もう見えない。こんなに切ない気持ち気づいてくれなくても心にそっ
เก็กซ่าท้าเหมียว
แท็กซ่าท้าเหมียว
ที่บ้านมิสนุเลี้ยงหมาอยู่สินะ
เออเลี้ยงอยู่จ้ะ
แบบนี้หรือเปล่า
เด็กดีเด็กดีเออก็มีเชฟเพิร์ดลาบราดอร์ไซบีเรียนฮัสกี้แล้วก็เซนต์เบอร์นาร์ดไฮยา
เอ๋ พันใหญ่หมดเลยเหรอเนี่ยแถมมีหมาทหารด้วย เย้ย
หรือหมาทั้งอะไรนี่กดเข้าได้กับวิถีแมวเหมียว
ถ้าอยากญาติดีกับพวกเราห้ามมีกลิ่นสาบหมาเด็ดขาด อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ